สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด เจ เอส แอล Global Media เสนอ เกมกำแพงซ่า
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยาก
วันนี้ออกจะมาดขรึมสักนิดนึงเพราะว่าวันนี้เรามาเป็นศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีลูกศิษย์ลูกหาขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่รายการเกมกำแพงซ่า แต่อย่างว่าล่ะครับอาชีพศาสตราจารย์อาชีพครูอย่างเราเนี่ยไปไหนมาไหนทำงานอะไรมันเหนื่อยเหนื่อย ในสมัยโบราณโบราณเขาบอกว่าครูนั้นเป็นอาชีพที่คอยส่งลูกศิษย์ลูกหาให้ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งลูกศิษย์ลูกหาหลายคนได้ดิบได้ดีเป็นถึงนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีก็หลายท่าน วันนี้ละเกมกำแพงซ่าของเราถูกเนรมิตให้เป็นห้องเรียนห้องใหญ่ขึ้นมา นักเรียนที่จะมาแข่งขันกับเราในวันนี้เนี่ยเฮ้ยแสบๆทั้งนั้น ไปพบกับทีมแรกกันเลยดีกว่ามาจากทีมสีแด
ทีมสีแดงหัวหน้าทีมคุณโป้งเหน่งมาพร้อมกับทีมฝาแฝดสุดสวยคุณหุยและคุณอูแม่สวยทั้งคู่เลือกไม่ถูกเลยนะเนี่ย
ง
Hello Hello how are you อยากบอกให้รู้คอยดูนะพี่ I am a student และก็ยังเป็นเด็กที่เรียน
ครับน้องมะนาวคุณหมูทุ่มเทนะครับโอ้โห
สวัสดีครับคุณครู
คือไม่ต้องสงสัยออกมาเนี่ยโอ้โหเห็นไหมลูกศิษย์
เป็นลีลาของลูกศิษย์
อ๋อถามกันก่อนดีกว่านะครับว่าลูกศิษย์ลูกหาแต่ละท่านมีชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อหุยค่ะ
อะไรนะ
หุยจ้ะ
หุย
ชื่อหุย
ค่ะ
หุยคนนี้ล่ะ
อ่า
นี่ชื่ออูค่ะ
ชื่อโอ
หุยอู
ชื่อเต็มเต็มลูกเต็มเต็ม
เตียวหุยค่ะ
เตียหุย
เตียหุย
ใช่ อันนี้กวนอู
อูมาเป็นเทพเจ้าทั้งคู่เลยนะ
อันนั้นเป็นชื่อเล่นเขาเป็นฝาแฝดกัน
แฝดหน้าเหมือนกัน
อ่าชื่อไทยๆเขาก็มีชื่อจริงชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อพราวเดือนจ้ะ
พราวเดือน
พลาวเดือน
พราวเดือน
อีกคนหนึ่ง
แพรวดาวจ้ะ
แพรวดาว
แพรวดาวพราวเดือนแพรวดาว
พระอาทิตย์
โอ้โห
ตัวแม่เลยใหญ่มาก
มาทั้งระบบสุริยะจักรวาลเลยทีมนี้ไม่เท่าไหร่อีกทีมหนึ่งเขาบอกว่าแสบมากเลย
จ้า นักเรียนแสบเหรอ
แสบมากกว่าจะตามตัวได้เนี่ยต้องไปไปหาที่หลายสอนอะ
อ๋อเรียกว่านักเรียนเกเรว่างั้นเถอะ
นะฮะ ต้องคดีอยู่
ไหนได้พวกไหนเนี่ย
อ่ะไปพบกับทีมนี้กันเลยครับทีมสีน้ำเงิน
ทีมสีน้ำเงินหัวหน้าทีมคุณพลากุ้งมาพร้อมกับสองหนุ่มจอมซ่าคุณตะและคุณบอยแม่ซ่ากันทั้งทีมแบบนี้งานนี้สนุกแน่
คุณครู เช้าตรู่เราพบกัน แต่ทำไมครูจึง ถึงชอบบ่น ยัง ไม่
นู่นเลยนู่นไหนนู่นนู่นนู่นไหนอ่ะนู่นเลยนู่นเลย ไหนไหน นู่นเลยนู่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อะไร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 นักเรียนอะไรอะไรอะไรนักเรียน
นั่นไง อะไรอะไร
อ้าว
จัดเลยพี่
ไม่ไม่มีอ่ะ
โอ้
ไปแล้วอ่ะ
เชื่อหรือยังว่าทีมนี้แสบเหลือเกินลูกศิษย์รุ่นนี้
ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ฮะนิดนึงครับเพราะว่าช่วงนี้ศัตรูเยอะ
ศัตรูเยอะ
นะครับโรงเรียนของเรานี่เป็นโรงเรียนที่เรียกได้ว่าใครๆก็ต้องยอมสี่โลล่าให้กับโรงเรียนเรา
ขนาดนั้นเลย
กับโรงเรียนอนุบาลหมีน่ารัก
แอดเดลจะบ้าเหรอ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
จะบ้าเหรอ
ใจเย็นเราต้องโหดเราต้องโหดกว่านั้น
ชื่อมันน่ารักไปหรือเปล่า
หมีตะปบนะครับผม
หมีตะปบอ่ะ
เออมือใหญ่
อ่า
ถามก่อนแต่ละคนชื่ออะไรบ้างลูกศิษย์ลูกหา
มือใหญ่
อ่าบอยครับ
บอย
ครับผม
ชื่อตั๊กครับผม
บอยตะ
ใช่แล้ว
คนหนึ่งล่ะ
บอยตะพลากุ้งนะครับสวัสดีครับผม
อ่า
ใช่ว่า
ทีมนี้เนี่ยจำได้ สมัยที่เรียนอยู่เนี่ยสอบได้เป็นเรื่องตลกสอบตกเป็นเรื่องธรรมดา
ไม่อยากจะคุย
ใช่
อืมบอกไป
เห็นหน้าอย่างผมนี่นะครับผม
เล่าเลย
ครอบครัวผมนี่เอาใจใส่การศึกษาเป็นอย่างมาก
เอาใจใส่ยังไง
ขนาดตอนเรียนผมได้ร้อยคะแนนพ่อยังตีตีเลยอะ
โอ้พ่อโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังน้อยเกินไป คะแนนร้อยก็เต็มแล้วนี่ครับ
โอ้โห
ครับผมอังกฤษยี่สิบสังคมยี่สิบเลขยี่สิบสุขศึกษายี่สิบภาษาไทยยี่สิบ
เออ อ่ะ รวมเป็นร้อย
เออสมควรแล้วที่เขาตี
เดี๋ยววันนี้ลูกศิษย์ของอาจารย์ทั้งสองทีมจะต้องมาแข่งขันเกมกัน
นี่อาจารย์เหรอครับ
อาจารย์สิครับทำไมล่ะครับ
โอ้แต่งตัวใช่เลยอ่ะตื่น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 เจกระต่ายเจกระต่ายเจกระต่าย
อ่ะ ไม่ใช่มายากล โอ้นี่เป็นอาจารย์อยู่เมืองนอกเขาแต่งตัวกันอย่างนี้กำแพงแรกของเรานี้นะครับเป็นกำแพงที่อาจารย์มักจะใช้วิธีต่างๆนานาทำโทษกับลูกศิษย์ที่ไม่ยอมเชื่อฟังอาจารย์
อ๋อครับผม
ครับ
โดยผมจะให้ทีมสีแดงเป็นคนเล่นก่อน
ครับ
นะครับใครจะออกมาเล่นครับ
ผมนี่แหละครับ
คนเล่นคือคุณโป้งเหน่งใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์เสริมอ่ะขอเชิญอุปกรณ์ครับ
ครับ ครับผม
มันคืออะไรอ่ะ
ทางน้
อะไรอ่ะ
ถือไว้เลยครับคุณโป้งเหน่งครับ
เดี๋ยวเอาแต่เอาแต่อุปกรณ์ไอ้คนส่งนี่ไม่เอาได้ไหมฮะ
อ๋อ
ไม่เอาอะ อ้าวพร้อมไหมครับคุณโป้งเหน่งเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเชิญที่
พร้อมครับ
play area เลย
เอาเราไม่ไป ำ
วันนี้กำแพงนี้คุณป้องเหน่งไม่ได้เล่นคนเดียว
อ้าว
เดี๋ยวผมจะให้ลูกทีมของคุณป้องเหน่งนี่นะครับไปยืนช่วยบอกท่าทางอยู่ทางฝั่งนู้น
คนเดียวเหรอ
สองคนเลยครับอ่ะเชิญเล
อ้าว แล้วกูจะฟังใครเนี่ย
ย กติกาในการเล่นเกมเกมนี้นะครับเมื่อผ้าม่านเปิดแล้วนะครับคุณโป้งเหน่งห้ามหันหลังมองผ้าม่านนะครับ
ครับ ครับ
วิธีการเล่นต้องหันหลังให้กับกำแพง
อ๋อ
แล้วก็มองท่าทางที่ถูกต้องจากลูกทีมของเรา
ครับ
ถ้าผ่านไปได้โดยที่ตัวไม่ตกน้ำและถังน้ำไม่ตกน้ำ ได้คะแนนไปสิบคะแนน
ครับ
เอาละ
โอ้โหยากได้ยินเสียงน้ำไหมครับ
เอ้ยเอ้ย
ว่า
เสียงน้ำกำลังร่ำร้องอยู่ครับว่าล่วงมาเลยล่วงมาเลยล่วงมาเลยนี่
<laughs> อ้าวมาลุ้นกันคุณโป้งเหน่งพร้อม
พร้อมครับ
ห้ามหันหลังมามองนะครับถ้าพร้อมแล้ว กำแพ
คอยดูให้ดีนะดูให้ดีนะ
งซ่า
ซ้ายขวาดูด้วย เอาดูดู
มากำแพงนี้ครับเป็นกำแพงที่ต้องอาศัยความสามัคคีในทีมครับพอเห็นกำแพงทั้งคุณหุยและก็คุณอูครับต่างก็ใบท่าทายคุณโป้งเหน่งที่ยืนถือถังน้ำได้ดูครับแต่ดูนะครับว่าแม่มันผิดไปนิดเดียวครับ ทำให้กำแพงชนคุณโป้งเหน่งร่วงลงน้ำเรียกว่าล้มลงทั้งยืนอย่างนั้นเลยครับนี่ถ้าคุณโป้งเหน่งของเราผอมกว่านี้สักนิดหนึ่งผมว่ามีสิทธิ์ลุ้นมากกว่านี้นะครับเนี่ย
คุณโป้งเหน่งคุณโป้งเหน่ง ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นท่าทางก็ถูกแล้ว
จริงๆถ้าถูกอะไรถูกหมดเลยแต่ผมพูดตรงๆเลยนะ
ครับว่า
รูนี่มันเล็กกับรูปร่างผมเยอะแหละ
อ๋อพี่องค์เหน่งครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ากำแพงเนี่ยเป็นกำแพงมาตรฐาน
อ่าฮะ
ครับ สิ่งที่มันเกินมาตรฐานไปน่าจะเป็นพี่มากกว่า นะครับผม
แต่คุณภาคกุ้งอย่าปากดีผมอยากดูคุณจังเลยเนี่ย
อ่า
ผมเนี่ยจะลอดผ่านไปแบบตัวที่ไม่โดนสะเก็ดน้ำเลยแม้แต่ละอองละอองเดียว
อ๋อ อ๋อ
ลอดปึ๊บเลย
สรุปแล้วนะครับทีมสีแดงร่วงไม่ได้คะแนน มาถึงทีมของคุณพระกุ้งแล้ว
ครับผม
คุณพูดปากคุณเนี่ยแหมเยาะเย้ยทีมสีแดงเหลือเกินแน่นอนกำแพงนั้นยังเป็นกำแพงที่ไว้ทำโทษกับลูกศิษย์ที่ไม่ค่อยเชื่อฟังอาจารย์
ครับผม
อ้าวขอเชิญอุปกรณ์เสริมกันแล้ว
โอ้โห
สบายกว่านะ
นี่แค่ แค่เจอ
อะไรอะ
นี่ผ้ากุ้งแค่เจออุปกรณ์นี่ผมว่าก็ไม่ผ่านนะ
เดี๋ยวช่วยอธิบายนี่มันคืออะไรอ่ะพี่
เขาเรียกว่าไม้บรรทัดไม้โปรหนังสือเวลาวางอยู่บนหัวคุณเห็นไหมเวลาอาจารย์ให้ทำโทษเนี่ยให้วางของอยู่บนหัวแล้วยืนตรงๆสิบนาทีอะไรประมาณนี้
เทศกาลบุญบั้งไฟเขาผ่านไปแล้วเนี่ยเหรอฮะ
เอ้าคุณภาคกุ้งลองลองใส่ลองใส่บนหัวดูคุณภาคกุ้งใส่บนหัว
เอากลับมาตอนไหนเนี่ย ใส่หัวด้วย
ครับผม โอ้โห
โอ้โห
ผมรู้ท่าแล้วครับพี่
โอ้โหคุณภาคกุ้งเอ้ย
อ่านี่แหละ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 
นี่เอฟโฟเอฟโฟเอฟโฟ
คุณพระกุ้งพร้อมไหม
ต้องพร้อมสิ
นะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area
ปากปากดีนะเนี่ยปากดี
ลำบากไหมเนี่ย
คุณตั๊กกับคุณบอยครับผมเช่นกันนะประจำที่เลยครับ
ครับผม
อุ้ย
อะไรล่ะครับคุณปงเหน่ง
ได้ยินเสียงน้ำมันบอกว่าลงมาสิลงมาสิ
เออเออเหมือนแค่ได้ยินประโยคนี้ที่ไหน
โอเคเตรียมตัวคุณพระคุณพร้อม
ครับผม
โอเค
สู้สู้
ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
ย่อย่อย่อ
ไม่ได้มีความสามัคคีกันเลยทีมนี้ครับ สังเกตนะครับว่าลูกทีมทั้งคุณตะและก็คุณบอยครับ ทั้งตกใจทั้งงงโอ้โหผสมกันไป คุณบอยของเราพอเห็นกำแพง ดันไปยืนตัวตรงครับ คุณพากุ้งก็ทำตามสิครับ พอกำแพงเข้าใกล้กลายเป็นคุณป้องเหน่งทีมสีแดงครับ ต้องช่วยตะโกนบอกให้ย่อแต่มันไม่ทันซะแล้ว ดูกันอีกทีนะครับว่ากว่าคุณพลากุ้งจะย่อตัวลงกำแพงก็มาถึงตัวใบกันยังไงให้ร่วงน้ำแบบนี้ ผมว่าไปคุยกันเอาเองในทีมแล้วกันนะจ๊ะสีน้ำเงิน
โอ้ย จะถามตรงๆเลยผมถามลูกทีมเลยคุณบอยคุณตะ
ครับผม
ครับผมผิดหวังในหัวหน้าทีมของคุณไหม
โอ้ผิดหวังมากเลยอ่ะผิดหวังทำไม
คือใช่อีกนิดอีกนิดเดียว
เงียบเงียบปากไปเลยดีกว่าเงียบปากไปเลย
นิดเดียวจริง
คือ
โทษนะครับดูจากภาพช้าเมื่อกี้นี้กำแพงเปิดมามีระยะทางกว่าจะวิ่งมาถึง play area ที่ใช้เวลาตั้งเกือบสิบวินาทีอ่ะ ถ้าเพิ่งมาเคลียร์ตอนเส้นขาวอ่ะ คือเพิ่งมาบอกท่าตอน คือตอนแรกอะไรอะผมผมไม่รู้ไงผมก็ยืนผมก็ยืนอย่างเงี้ยผมหลับรอให้มันออกท่าไง
เออ อ่า
ไอ้นี่ก็เฮ้ยอะไรเฮ้ยตอนแรกตอนแรกตกไอ้นี่ต้องเข้าไปช่วยอย่างนี้ไอ้อย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนแล้วแล้วมือค่อยมาอีกทีนึงตอนนี้แล้ว
ไม่ทันแล้ว
สมองทำอะไรเนี่ยเรียนอะไรกันมาเนี่ย
โอ้สั้นคำเดียวว่าทุเรศ
อะไรครับอะไรครับ
ได้ยินเสียงน้ำเลยอะ
อะไรอะ
ว่า
วันนี้อีกหลายตุ่มเลย
อ้าวมาสรุปทีมสีน้ำเงินนะครับสรุปแล้วร่วงไม่ได้คะแนน ตอนนี้คะแนนเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์แต่ไม่เป็นไรนะครับในช่วงหน้ายังมีกำแพงทีมอีกนะครับถ้าใครได้ไปมีโอกาสเป็นแชมป์สูงทันทีนะครับพักสักครู่ในช่วงหน้ากลับมาซ่ากันต่อกับเกมกำแพงซ่า